วัสดีครับ สวัสดีครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้แบบสำเร็จรูปแล้วกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมผมปลูกใส่กระถางให้แบบนี้แล้วนะครับผมม่อนไข่ ม่อนไข่ดอกสีเหลืองขาวนะครับผม ดอกหอมครับเห็นไหมครับกำลังแทงช่อดอก แต่ละกระถางกระถางละสิบสองนิ้วครับผม กำลังแทงช่อดอกหมดเลยเนี่ย ทุกตุ่มมีเยอะครับ เป็นตุ่มใหญ่เลย กระถางใหญ่ๆสวยๆเลยกระถางสิบสองนิ้วครับผมไปแบบลวดสามขาแบบนี้เลยแค่เอาไปแขวนรดน้ำรอชมดอกได้เลย นะครับผมกระถางนี้ก็ดอกแน่นเช่นกันครับ กระถางนี้ก็ดอกแน่นเช่นกันรูปดอกสีเหลืองขาวนะครับผมเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นพวงระย้าสวยดอกหอมครับ พวงระย้าสวยดอกหอมเลยสำหรับเอื้องม่อนไข่นะ นี่เห็นไหมครับมีช่อดอกหมดเลยดอกหอมครับเนี่ยตาดอกออกหมดเลยทุกกิ่งนะครับผม ผมจัดจำหน่ายนะครับผมกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยพร้อมส่งปลายทางนะเอื้องม่อนไข่กล้วยไม้ป่าแท้ตรงนี้ผมปลูกแล้วมีวัสดุปลูกอะไรไปพร้อมไปพร้อมลวดสามขาแบบนี้เลยผมขายกระถางละกระถางละ สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มตอนนี้กระถางใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มีมีเป็นสิบกว่ากระถางนะครับผมคุณเอาไปแขวนแล้วรอชมดอกได้เลยจะเห็นได้เลยภาพในภาพนะครับผมดอกสวยระยะเลยลูกค้าซื้อไปเนาะดอกเป็นพวงระยะเลยเราคัดตั้งแต่ไม้ใหญ่แบบนี้บอกส่งให้คุณเลยนะครับผมเวลากล้วยไม้ป่าเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบนิดนึงครับผมเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะกอใหญ่ กอใหญ่สวยเลยเนาะ ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เราส่งตอนนี้นะดอกไม่ช้ำนะครับดอกไม่ช้ำเนี่ยครับผมตาดอกออกเต็มเลยนะครับคุณเอาไปแขวนรอชมดอกได้เลยเอื้องม่อนไข่ม่อนไข่เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมผมปลูกวัดใส่วัสดุคือกาบมะพร้าวสับแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็แขวนแขวนแบบนี้เลยตรงร่มลำไรใครอาจจะเอาไปแขวนไว้ไปแขวนได้เลยครับกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยสองกระถางนะกระถางละ สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รับรองคุณได้เห็นดอกตะการตาแน่นอนสำหรับเอื้องม่อนไข่นะดอกสีเหลืองขาวดอกสีเหลืองขาวดอกหอมครับเป็นพวงระย้ายาวใหญ่เลยเป็นไม้ใหญ่เลยดอกออกทุกกิ่งทุกก้านทุกตาเลยนะครับผมทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องม่อนไข่กอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะโทรมาได้เลยหรือทักไปหาผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผมทักไปสอบถามกล้วยไม้ป่านานาชนิดที่ตรงนั้นได้เลยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้เรานะครับผมอ่าฮะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราที่ช่อง Toss A Channel และก็ไปกดติดตามของเราที่ช่องอ่าที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ป่าหลักของเราด้วยนะครับผมกราบขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เป็นกระถางแบบนี้เอาไปแขวนเลยผมส่งแบบ แบบนี้เลยผมไปแบบทั้งกระถางแบบนี้แค่แกะกล่องแล้วแขวนนะครับผมก็ได้รับชมดอกแล้วแป๊บหนึ่งดอกเขาก็ออกมาเต็มแล้วครับ สวยเลยใครอยากได้ไปเป็นไม้ประดับสวยๆหน้าบ้านตกแต่งสวนนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด แอดไลน์มาได้เบอร์นี้เช่นกันคือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับเอื้องม่อนไข่กระถางใหญ่ สิบสอง นิ้วแบบนี้เลย กระถางละ สองพัน นะครับผมเราคัดเฉพาะอันที่เป็นไม้ดอกอ่าตาดอกออกให้คุณแล้วคุณเอาไปชมดอกได้เลย ไม่ผิดหวังปลูกติดหมดแล้วนะครับผมหนึ่งกระถาง สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเอื้องม่อนไข่ดอกสีเหลืองขาวนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมใครอยากได้แบบกระถางแบบนี้ไปปลูกโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ สวัสดีครับ